ขบวน สองศูนย์เก้า นะกรุงเทพบ้านตาคลี วิ่งคู่ขนานไปกับขบวน เก้าแปดห้า กรุงเทพสุไหงโกลกนะในชานชาลาที่หนึ่งที่บางซื่อนะ เอาละครับ ยังไงนะ สองศูนย์เก้า แซงแน่ๆนะครับผม เก้าแปดห้า เป็น จี เอ สี่ห้าสามศูนย์ สำหรับขบวน เก้าแปดห้า เนี่ยก็จะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับผมอ่าลงเส้นทางสายใต้ ส่วนขบวน สองศูนย์เก้า ของเราเนี่ยก็จะไปจอดที่นิคมรถไฟกม สิบเอ็ด ตอนนี้ขบวน เก้าแปดห้า ก็ค่อยๆชะลอนะ เก้าแปดห้า สายชิวนะครับผมก็ค่อยๆมาอย่างนิ่มๆเลยนะครับ ตอนนี้ขบวน สองศูนย์เก้า ของเราก็จอดอยู่หน้าโรงรถดีเซลาอ่าโรงรถจากบางซื่อนะครับผม อ่ามาดูกันนะ เก้าแปดห้า ตีเสมอมาแล้วนะ มาแล้วครับตีเสมอแล้ว สี่ห้าสามศูนย์ อาจะทันไหมทันไหม เก้าแปดห้า อ่าเก้าแปดห้าเร็วๆครับ สองศูนย์เก้าแซงแล้ว อ่าไม่ทันนะ ดีเซลางไปซะก่อน ท้ายที่สุดขบวนขบวน สองศูนย์เก้า เนี่ยก็แซงขบวน เก้าแปดห้า นะ โอเคนะครับก็เป็นบรรยากาศรถวิ่งตีคู่กันเล็กๆน้อยๆที่บริเวณสถานีชุมทางบางซื่อ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ